เว้าก็เว้าเนาะ เป็นคนใจใหญ่เติมอยู่ดอกหวา นักมวยเคยต่อยมาอยู่ ทหารก็เคยเป็นมาอยู่ดอก นักกีฬา นักกีฬาก็เป็นมาเบิดอยู่ดอกหวา นักมวยก็บ่ได้ตื่นเด้ นักเลงก็บ่ได้ตื่น อันเมียฮ้องด่า ท้าตีท้าต่อยก็บ่ได้ตื่นเด้ ทรงสิตื่นน่ะบ่ ตื่นอีหลี คันย่างเหยียบหลังงูน่ะตื่น ดิ้นตายไป แน่นอน ก็ยังว่าอยู่ดอก โอ้ยเนาะ บ้านเมืองตอนนี้ก็ได้บอกเลยว่าเศรษฐกิจขาขึ้นพี่น้อง เศรษฐกิจขาขึ้นตั๊ว เห็นไผก็ได้จ่มปูดๆ แปดๆ ขาขึ้นก่ายหน้าผากพุ้นขานั่น <laughs> เนาะ คันว่าคนบ่เคยขายบ่เคยค้าเป็น ยุคนี้ชั่วโมงนี้ก็ฮู้จักค้าฮู้จักขายเป็นเด้บาด เอาไปขายเบิด ลักฮอดเกิบไปขาย ฟืนยังเอาไปขายเลย ลักข้าวเปียกพ่อแม่ไปขาย งึดหลายเนาะ โอ้ บ้านเมืองก็ได้ บ้านเมืองเขาเจ้าน่ะเนาะ ผู้ต่างชาติพม่าลาวมาหากินในไทยก็รวยเด้ เก็บเงินเก็บทองไปสร้างบ้านสร้างซอง ให้พ่อให้แม่ทางบ้านเพิ่นอยู่ บัดบ้านเฮาเด็กน้อยผู้บ่าวน้อยบางจำพวกบางคนดอกว่า ฆ่าพ่อตีแม่ติดยาบ้งยาบ้างานการบ่ทำ อายุสิ 30 ยังแบมือขอพ่อแม่กินอยู่ก็มีเนาะ อันนี้เป็นบางหมู่บ้านบางตำบลบางจำพวกดอกว่า บ่แม่นทุกคน โอ้ย งึดหลาย สู้ไปทนไปเด้อครับ ซุมื้อนี้ ถ้าจักหน่อยเนาะ บ่ดนดอก เห็นว่ารัฐบาลเพิ่นให้เงินอิหยังก่อล่ะ ดิจิตอลวอลเล็ตบ่ ดิจิตอลวอลเล็ตบ่ ก็ได้อยู่ดอก ไคอยู่ ผู้ใดบางคนก็ได้ เพิ่นจ้างเฒ่าน่ะ 600 เนาะ ค่าจ้างเฒ่ากับจ้างทุกข์นั่น จ้างทุกข์ 300 จ้างเฒ่า 600 เพิ่นว่า เอาอยู่ เอาอยู่ไป ประเทศเฮาก็ได้ นอนเว้านอนจ่มคือจั่งผู้เฒ่าว่า <laughs> ผู้ข้าก็ได้เนาะ เอา หาพี่น้องผู้นั่นก็ได้ว่ากันไปเด้อ อันพี่น้องอย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมบอกกันต่อๆ เนาะครับเนาะ บอกกันต่อๆ ไปแหน่ ช่วงนี้ก็ได้ ยามฝนยามฟ้าก็ระวัง ออกจากนอกบ้านก็ให้กางฮ่มกางหยังแหน่ ฝนฟ้า ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องก็ได้ อีกอย่างผู้ใดสาบทสาบานไว้นั่น บ่จริงใจต่อผู้สาวผู้บ่าวสาบานกันไว้นั่น ยามฟ้าฮ้องก็ระวังแหน่ ผู้ข้าบ่ย่างใกล้เด้ว่าคนม่วนนี่ ม่วนสาบานเก่งๆ นี่ <laughs> ผู้ข้าบ่เคยสาบาน บ่เคยสัญญาอิหยังนะ คันฮักก็ฮักแท้โลด เอา จ่มยามแลงเนาะ เว้าไปจ่มไป พี่น้องอย่าลืมเด้อ กินข้าวแลงนำแม่นล่ะ กินข้าวแลงอิ่มๆ นำ กินก็จั่งนอน นอนก็ไหว้พระไหว้เจ้านำเนาะ ไหว้พระ นั่นล่ะ ทางที่ดีละกันเนาะ ทุกคนอยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดีเด้อ จ้า